เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนท่าเรือพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 8 วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานโปรแกรมซอฟต์แวร์เรื่อง TRB ONLINE ค่ะ จัดทำโดย ดิฉันนางสาวชมัยพรขันทองค่ะ
ดิฉันนางสาวปภาวดี โตเอี่ยมค่ะ
ดิฉันนางสาวเจนจิรา ญาติคำค่ะ
ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะคะ ปัจจุบันนี้เยาวชนไทยไม่ให้ความสนใจเกี่ยวกับการใช้เงิน ใช้เงินฟุ่มเฟือยซื้อของใช้ที่มีราคาแพง ทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่ตนเองและพ่อแม่ ธนาคารโรงเรียนของโรงเรียนท่าเรือพิทยาคมเดิมนั้น เป็นการจดบันทึกกิจกรรม ประจำวันการรายรับรายฝาก ลงในสมุดเอกสารจึงทำให้เกิดข้อเสียหลายด้าน เช่น การทำงานของเจ้าหน้าที่มีข้อผิดพลาด ด้วยเหตุนี้เราจึงทำโครงงานคอมพิวเตอร์เรื่อง TRB ONLINE เพื่อพัฒนาระบบธนาคารโรงเรียนของโรงเรียนท่าเรือพิทยาคม ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อสร้างโปรแกรมจัดเก็บข้อมูลฝากถอนของนักเรียน 2. เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ 3. เพื่อสะดวกสบายต่อการเรียกดูยอดเงิน 4. เพื่อช่วยให้โครงการธนาคาร โรงเรียนมีการบริหารจัดการที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบเขตของโครงงานนะคะ 1. มีการตรวจสอบการเข้าสู่ระบบ 2. มีการเปิดบัญชีใหม่ 3. มีการฝากเงิน 4. มีการถอนเงิน 5. มีการคิดคำนวณดอกเบี้ย 6. มีการโอนเงินและหักเงินเข้าออกของบัญชีค่ะ
ผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. ได้โปรแกรมการจัดเก็บข้อมูล การฝากเงิน ถอนเงินของนักเรียนค่ะ 2. อำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ธนาคารค่ะ 3. เกิดความสะดวกสบายในการเรียกดูยอดเงินค่ะ 4. โครงการธนาคารโรงเรียนมีความทันสมัยยิ่งขึ้นค่ะ วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือหรือโปรแกรมที่ใช้นะคะ 1. เครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมเชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ 2. เครื่องคอมพิวเตอร์แม่ข่ายในการรับฝากฐานข้อมูลค่ะ 3. ซอฟต์แวร์ โปรแกรม AppServ ใช้สำหรับจัดการฐานข้อมูลค่ะ โปรแกรม Adobe Dreamweaver CS5 ใช้สำหรับเขียนเว็บไซต์ค่ะ โปรแกรม Adobe Photoshop CS5 ใช้สำหรับตัดต่อรูปภาพค่ะ
ผลการดำเนินงานนะคะ ระบบบริหารงานธนาคารโรงเรียน ช่วยในการเปิดบัญชี การฝากเงิน การถอนเงิน การคิดคำนวณดอกเบี้ย และออกรายงาน เพื่อให้มีความสะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพค่ะ โดยประกอบด้วย 2 ลักษณะการใช้งานคือ 1. ผู้ใช้งานทั่วไป 2. ผู้ดูแลระบบค่ะ สรุปผลการดำเนินงานนะคะ การดำเนินงานนี้ได้บรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ คือสามารถอำนวยความสะดวกในการจัดการสมาชิก คือสามารถสมัครสมาชิก การฝากเงิน การถอนเงิน การคิดคำนวณดอกเบี้ย และออกรายงานหรือข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะคะ และก่อให้เกิดประโยชน์ต่อทางธนาคารออมทรัพย์โรงเรียนค่ะ ต่อมาจะเป็น อันนี้จะเป็นหน้าเว็บไซต์ธนาคารโรงเรียนของเรานะคะ หน้าเว็บไซต์ธนาคารโรงเรียนของเราจะมีอยู่ 2 ระบบคือ เจ้าหน้าที่กับผู้ดูแลระบบค่ะ เจ้าหน้าที่สามารถเปิดบัญชีใหม่ให้กับนักเรียนได้หรือว่าคุณครู สามารถเปิดบัญชีใหม่ได้ให้กับนักเรียนหรือแก้ไขข้อมูลบัญชีได้ ดูยอดเงินปัจจุบันได้ ฝากเงิน ถอนเงิน หรือโอนเงินเข้าบัญชี การเปิดบัญชีใหม่ให้กับนักเรียน นักเรียนต้องมีรหัสนักเรียน เป็นตัวเลขเท่านั้น มีชื่อนามสกุล ชั้นมัธยมศึกษา ห้อง วันเดือนปีเกิด ส่วนคุณครู ตอนเวลาที่ได้ชั้นมัธยมศึกษาต้องเป็นครูเท่านั้น ต่อไปแก้ไขข้อมูลบัญชี ถ้ามีข้อผิดพลาดในชื่อหรือว่านามสกุลสามารถแก้ไขได้ การฝากเงิน ก็เมื่อได้ต้องใส่รหัสนักเรียน จะเป็นตัวอย่าง การฝากเงินนะคะ ถ้าเราฝากแล้วเราต้องมีรหัสนักเรียน ใส่รหัสนักเรียนชื่อนามสกุล หรือยอดเงินปัจจุบัน จำนวนที่ต้องการฝาก แล้วเราต้องมีควบคู่คืออันนี้คือตัวอย่างการฝากเงินที่เราต้องเขียน พร้อมกับสมุดบันทึก ต่อมานะคะ จะเป็นการดูยอดเงินปัจจุบันของนักเรียนแต่ละคน นักเรียนสามารถเข้าไปเช็คยอดเงินปัจจุบัน หรือว่าตรวจสอบรายการฝาก ตรวจสอบรายการทั้งหมด หรือรายการถอนได้พวกเราขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ